เอ
โอเคเลย
อ่ะอ่ะโอ้
เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อกี้นี้ห้าเพลงแดนซ์ติด
โอ้ห้าเพลงรวดนี่เหนื่อยมากเลย
คือเราไม่ได้ท้องกันด้วยซี่
กลับไปแบบดื่มน้ำเลยอะ
โอเคผมว่าเรายังไม่เหนื่อยกันหรอกเรายังมีพลังใจเต็มกายเต็มใจ
เต็มใจ
ที่เพราะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยให้พวกเรามาถูกไหมฮะ
ถูกครับผม
ถูกไหมดัง
ถูกครับผมแค่ได้เห็นหน้าทุกคนเนี่ยก็มีกำลังใจแล้วครับ
หายเหนื่อยแล้วครับ
ใช่
ขอถามทุกคนหน่อยดีกว่า
ว่า
สนุกไหมครับขอบคุณครับแค่นี้ก็ปลื้มปริ่มแล้ว
ดีใจมากภูมิใจมากนะฮะก็และในตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ
ใช่ไหม
เอาอีกสามชั่วโมงเลยเหรอครับ
อะไรนะ
อีกสามชั่วโมงดูไหวไหมครับ
ถ้าสามชั่วโมงนะโอเคไหวใช่ไหมมาเต้นด้วยกันเลยมา
อ่า
เราแค่มาเต้นด้วยกันนะ
เริ่มเลย เชิญขึ้นบนเวที
คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไม่ต้องกันเลยเอากลางเลย
โอเค
มามันมาแล้วสินะ
เฮ้ย เพลงบิวเพื่อ
มาแล้วสิ
เดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยน่ารักนะเพลงอ่ะ
ตัวมึงก็เย็นลงแล้วอะไปต่อไหวไหมวะ
มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ย ดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะมึงห้ามทิ้งกูนะ
อย่าน่ารักไปมากกว่านี้ได้ไหมครับ
ก็คนมันน่ารักอะจะให้ดาวเลิกน่ารักอะทำไม่ได้หรอกนะ
ก็ไม่ต้องเลิกไง ก็น่ารักไปแบบนี้แหละ แล้วเคนจะรักเอง
คนบางคนได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ
ถ้าเกิดให้อะไรกับมิกได้ก็อยากให้เขามีความสุขครับผมก็ขอให้เขามีความสุขกับกับชีวิตของเขาขอให้เขาได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เขาอยากทำขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
อยากขอบคุณมิกที่ตัดสินใจมาเล่นที่ Fun Fun Down ซึ่งเป็นงานครั้งแรก อยากขอบคุณที่ก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเอง แล้วก็อยากให้มิกภูมิใจตัวเองมากๆ
คำนั้นบอกว่าเขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคนไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอ เท่านั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุดตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เพลงเพลงหนึ่ง อาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่ง อยากให้เธอได้ฟัง อาจไม่ได้บอกคำว่ารัก แต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ
เก่งมาก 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 ๆ เลยค่ะ ไม่ร้องไห้นะ เก่งม เก่งมากมาก
มา แต่หนักสุดเลยนะพี่ใหญ่อ่ะ
ไม่ร้องไห้นะพี่เอิร์ธ
จริง ไม่เป็นไรนะ
มันภูมิใจกับน้อง
กับน้องๆเนาะ
ๆโอเค
เก่งมากมาก
อ่ะเด็ก
เป็นไงรอบนี้ผมแข็งแกร่ง
ๆโอเค ครับ มา มาเดี๋ยวเราไปตรงกลางกันดีกว่านะ
อ่าตรงกลางครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นพิธีกรจะเป็นให้อีกอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
เป็นให้ดีกว่า
อ่ะผมผมเป็นได้โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
เก่งมากมาก
โอเคนะโห ทุกอย่างเมื่อกี้ร้องอยู่ร้องด้วย
โอเค
เซอร์ไพรส์
ปกติแล้วผมเป็นคนร้องไห้ยากนะแต่ไปถึงร้องไห้
เซอร์ไพรส์มากจริงๆวันนี้เห็นปอร้องไห้เซอร์ไพรส์จริง
ผมเห็นไงผมเห็นถึงความทุ่มเทของปอนแล้วก็ของทุกคนไม่แปลกที่จะร้องไห้
ๆอืม
จริง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
งั้นงั้นเอางี้ดีกว่าผมขอเป็นตัวแทนขอบคุณกับโปรเจกต์ที่แฟนคลับให้มาอันนี้คือโปรเจกต์ที่ทุกคนให้พวกผมใช่ไหมฮะเข้าใจเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมฮะโอเคครับผมผมก็ขอเป็นตัวแทนนะฮะขอบคุณแทนน้องๆทั้งห้าคนด้วยนะครับที่ทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ถ้อยคำสวยงามแล้วก็มีความหมายต่างๆนานานะครับผมผมรู้สึกว่าผมดีใจกับน้องมากแล้วก็ดีใจกับทุกๆคนดีใจกับตัวเองที่ได้มีคนรักเยอะมากขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราไปแบบนี้ตลอดนะฮะขอบคุณมากครับอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะพวกเราทุกคนนะครับมีความรู้สึกที่อยากจะบอกกับทุกคนที่มาในงานนี้แล้วก็อาจคนที่ดูในไลฟ์ด้วยนะครับผมเริ่มด้วยที่ใครดีฮะเอาคนที่ไหวก่อนปะผมว่า
ผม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 
ฮะ
เดี๋ยวอยู่นานแล้วไป
โอเค
โอ้โอเค
เป็นเจ็ดวิสุดท้ายนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้านะผมตอนนี้โอเคอยากพูดตอนที่ยังแบบครบถ้วนที่สุด
อ่ะดีดีได้ได้
ถ้าเดินลงไปอาจจะขีดโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับขอบคุณที่คอยเป็นกำลัง
โอ้โอ้
ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอขอบคุณที่ support พวกเราเสมอมานะครับ
เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากมากค่ะ
ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดแล้วก็หวังว่าพวกเราจะเป็นความสุขให้ทุกคน
ไหนใครบอกว่าจะไม่ร้องไห้วันนี้ฉัน
ผมไม่ได้
แข็งแกร่งที่สุดโอเค
ต่อเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเราเข้าใจเราเข้าใจ อ่าไม่เป็นไรนะ นะ
นั่นแหละขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณอ่า จี เอ็ม ที วี ด้วยครับที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นนะครับ คนต่อไป
คนต่อไปเริ่มที่ใคร
ผมก็ได้
อ่ะลุงก่อนครับ
ครับ ครับ อย่างแรกเลยครับผม ผมขอขอบคุณค่ายผมนะครับ จี เอ็ม ที วี ครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับผมพี่ถาขอบคุณทุกคนเลยที่ให้โอกาสผม ขอบคุณที่แบบให้โอกาสเด็กคนนี้ที่แบบ ที่แบบให้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำที่ผมสิ่งที่ผมชอบ ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะครับ ผมเลยว่าผมจะตั้งใจทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นงานอะไรผมจะตั้งใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย แบบ มัน มันแบบ มันโคตรน่ารักอะพี่แบบแบบทำงานกับพวกพี่อะไรเงี้ยแบบมาซ้อมทุกวันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกลับมามันไม่ได้สอนแล้วอะ
ความรักไม่มีผลเดียวหรอก
ไม่ใช่ใกล้ๆนี้แล้วกัน เออ
โอเค
ครับผม
สู้ๆเราคีเข้าอยู่ โอเค
แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่แบบ มาหาพวกผมในวันนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนที่แบบดูอยู่ทางบ้านนะครับผม เดี๋ยวบอกว่าผมเห็นทุกอย่างผมเห็นทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าผมส่งเก่งมาก ครับ จู ครับผม ครับผม รักทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ
ผมว่า ตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ผมผมเริ่มไหวแล้ว แล้วผมก็ ทุกคนเก่งมากเหมือนกัน ขอบขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ที่มาดูในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณค่ายที่ให้โอกาสดังได้มาทำอะไรแบบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอย support ดังตลอด ไม่ว่าจะอะไรดังผิดอะไร พี่ก็คอยสอนตลอดเลย
ไม่เคยผิด
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support พวกเรามาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่เรายังไม่รู้จักกัน ดังอยากจะบอกว่า ดังได้มอบความรักจากทุกคน จริงๆแล้วมันรู้สึกได้จริงๆครับผมแล้วเรา แล้วดังก็อยากจะมอบความรักแบบนี้ กลับให้กับทุกคนเป็นล้านๆเท่าเลยครับ
โอเค ไหวนะดัง
ขอเสียงน้องดังเลยครับ
น่ารักมาก โอเค ไหวนะ โอเคนะดังนะ มาคนต่อไปเลยฮะ
ผมผมพูดบ้างนะผมดีขึ้นแล้วครับ ผมอยากจะ
เดี๋ยวก็ลอง
อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ผมยังจำตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ได้อยู่เลยว่าแบบว่า วันแรกที่มีคนดูไลฟ์ผมแค่แบบสามสิบคนอะไรเงี้ย แล้วคือแบบ ผมอยากแบบขอบคุณภูวินอ่ะแบบ คือแบบ คือเวลามันผ่านมาสองปีอะคือแบบ เราก็มีทะเลาะกันบ้างถ้าพูดตรงคือแบบมีทะเลาะกันบ้างหรือแบบว่าพูดกันไม่ถูกคอบ้างแต่ก็แบบ เราก็ช่วยกันจนถึงทุกวันนี้ ทำให้แบบมีทุกวันนี้แล้วก็แบบได้เจอทุกคนนะครับ หนึ่งในความฝันของผมก็คือแบบได้แสดงบนเวทีสักครั้งหนึ่งแล้วก็อยากทำให้แบบแฟนคลับมีความสุขแล้วก็ให้แม่กับยายแบบ มีความสุขแล้วก็เห็นว่าเราแบบเติบโตแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เออภูวินเนี่ยภูวิน
ทำไมไม่พูดนานๆหน่อยอะ
ร้องไห้ไม่เป็นไรร้องไห้ไม่เป็นไรพูดไปเลย
ไม่เคยร้องไห้เคยดูนอกจากพ่อแม่เลยอะ
เหมือนกันว่า ไม่เคยร้องให้ใครดูเลย ร้องไห้สามพันคนดูเลยอะ
โอ้ย อย่าร้องนะ โอ้ยอย่าร้องมี
คือ ตอนนี้มันมันแบบ
มี
มันโล่งอะมัน เหมือนเราเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองตั้งแต่แบบ
โอ้ย
ช่วงนี้ที่ผ่านมาที่มันหนักมากๆแล้ว เราก็ มีพี่เขาคอย support มี มีพ่อแม่คอย support คอยทำทุกอย่างเลยคอยเอาของมาให้คอย ส่งของคอยมี มีแฟนคลับคอยส่งคนให้ มีแฟนคลับคอยให้กำลังใจ แล้วพอมันจบวันนี้มันรู้สึก มันรู้สึกดี ถึงแม้จะ ทะเลาะกับคนใกล้ตัวเยอะทะเลาะกับ ทะเลาะกับพี่ปอนด้วย ทะเลาะกับพ่อแม่ประจำทะเลาะกับคนในบ้านทะเลาะกับ partner มันก็ ก็ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเว้ยกูกูแบบกูไม่เคยโกรธมึงเลยเว้ยแบบถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาในอดีตที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ช่างมัน กูคิดถึงมึงเสมอเลยเว้ยว่าแบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แบบไม่ว่าจะทำงานอะไรหรือแบบว่าแม้กระทั่งจะซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยกูแบบ อยากทำแบบ ให้มึงทำได้ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจด้วย
ขอบคุณ ทุกคนที่คอยอยู่ข้างหลังนะครับที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจ แล้วคอยช่วยทุกอย่างไม่ว่าผมจะทำอะไรไม่ได้หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรขอขอบคุณที่ support ครับ ขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ให้โอกาส และขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนผู้กำกับทุกคนที่เคยเข้าไปคุย ตั้งแต่เราเข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี เข้ามาแล้วเขาเขาเลือกเราให้ไปเล่นตั้งแต่ ตั้งแต่ พี่ออกพี่ถาพี่กอบ พี่กอบที่ให้โอกาสว่ามาฟัง แล้วก็ ขอขอบคุณที่เจอคนดีๆในชีวิตครับขอบคุณครับ โอเค
ของจริงนะ ผมว่าของจริงนะ โอเค
อะไรนะ
ของจริงนะผมถึงจะถามคุณอะ โอเคได้ครับผมจะสู้เต็มที่
เอาเลยเพื่อน
อ่ะ อย่างแรกเลยนะผม รู้สึกว่าผมภูมิใจกับตัวน้องผมมากผมขอชมอีกสักร้อยรอบ ตอนทั้ง อยู่ในห้องซ้อมทั้งรันทรูหรือว่าวันนี้นะฮะเป็นวันสำคัญของน้องๆ ผมก็ยังพูดคำเดิมยังภูมิใจในตัวน้องๆเสมอ และ อยากจะเป็นคนคอย support น้องๆ ที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือว่าคนอื่นๆ ให้เดินต่อไปในข้างหน้า ได้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แฟนคลับ ทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆ เรารับรู้ถึงพลังใจอย่างเต็มเปี่ยม มาให้พวกเรามาส่งถึงกันได้จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนเก็บ moment นี้ไว้ และพวกผมทั้ง หก คนจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ไปตลอดชีวิตเลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยโอกาส ผมได้โอกาสมาเยอะมาก ผมรู้สึกว่าแต่โอกาสแต่ละครั้งผมอยากทำให้มันเต็มที่ และผมเชื่อว่าน้องผมทุกคนก็รับผิดชอบในโอกาส แล้วก็รักในโอกาสที่ตัวเองได้มาเหมือนกัน ผมเลยขอขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับ พี่ถา พี่ออฟ พี่เอ็กซ์ หรือทุกๆคนที่อยู่ภายใน จี เอ็ม ที วี ที่จัดงานดีๆแบบนี้ ให้พวกเราได้เจอแฟนคลับทุกๆคนที่น่ารักแบบนี้ ขอบคุณจริงๆครับ
จะร้องกันต่อไหมเนี่ย
ผมว่าสภาพผมดีสุดแล้วนะตอนนี้
โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยตอนนี้เราต้องพักยกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปปล่อย โอเค ก่อนจะจากกันไปนะครับ พวกเราทั้งหกคนก็อยากจะเก็บภาพความทรงจำดีๆกับทุกคนได้ไหมครับ อ่ะงั้นขอเชิญพี่ตากล้องครับมาถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยฮะ ช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ โอเค เราขยับขึ้นมา
ต้องแอครอกัน
เห็นไหมฮะ
ผมเป็นไงบ้างวะตอนนี้
รอรอปอนรออยู่
หล่อแล้วพอหล่อแล้วหล่อแล้ว
เออรอที่สุดรอที่สุด
ที่ทำให้โชว์วันนี้มัน มันแบบโคตร fulfill เลยอะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ และสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ขอฟังเสียงครั้งสุดท้ายดังที่สุดได้ไหม ก่อนที่จะไป หนึ่งสองสาม
โอ้สุดยอดเลย และโชว์ต่อไปมันก็จะเป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆ อยากให้ทุกคนเป็น safe zone ของพวกเราแบบนี้กันไปนานๆนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวัน อยากอยู่นานๆแบบนี้จะได้ไหม ถ้าขาดใครสักคนคงไม่ใช่ ได้โปรดอย่าทำแบบนี้กับฉันเลย ทุกวันตื่นเช้ามา Enjoy ทุกเวลา ฉันจะไม่ให้มันหายไป ไม่หลับไม่นอนนะ ได้ใช้ทุกเวลา ฉันจะไม่ลืมว่ารักกัน Save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้เวลาด้วยกันนะ ฉันก็สุขใจ ความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องห่างไกล พวกเรายังคงอยากจะ save all memories in this camp.
มาสนุกกันเป็นครั้งสุดท้ายมา
มา
ดังเก่งมากนะ
ฉันเลย ทุกวันตื่นเช้ามา Enjoy ทุกเวลา ฉันจะไม่ให้มันหายไป ไม่หลับไม่นอนนะ ได้ใช้ทุกเวลา ฉันจะไม่ลืมว่ารักกัน Save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้เวลาด้วยกันนะ ฉันก็สุขใจ ความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ว่าพรุ่งนี้จะต้องห่างไกล พวกเรายังคงอยากจะ save all memories in this time. ทุกวันตื่นเช้ามา Enjoy ทุกเวลา ฉันจะไม่ให้มันหายไป ไม่หลับไม่นอนนะ ได้ใช้ทุกเวลา ฉันจะไม่ลืมว่ารักกัน Save ทุกความ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะขอบคุณทุกคนนะครับ
Save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้
ขอบคุณครับ กลับบ้านดีๆนะครับผม บ้านดีๆนะครับทุกคน รักทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ กลับบ้านดีๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย I love you guys. ฮักหลายเด้อ Love you. Love you
ไม่ไม่มีน้องมิกนะ
ตัวนะ